สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะก้านจะมาแชร์สูตรและวิธีการทำวุ้นกุหลาบแบบง่ายๆนะคะ เหมาะสำหรับเป็นของขวัญของฝาก ก้านจะใช้พิมพ์ซิลิโคนรูปดอกกุหลาบสองขนาดด้วยกันนะคะ ขนาดเล็กและใหญ่ในการทำ ก่อนไปดูวิธีการทำอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพจและช่อง YouTube ของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป ไปดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าค่ะ เทน้ำกะทิลงไปผสมกับผงวุ้นได้เลยค่ะ หรือจะใช้น้ำเปล่าหนึ่งถ้วยตวงแช่กับผงวุ้นก่อนก็ได้นะคะ แล้วตอนเคี่ยววุ้นเนี่ยค่อยใส่หัวกะทิสองถ้วยตวงตามลงไป วันนี้นะคะก้างแช่ทีเดียวพร้อมกันเลย จากนั้นนะคะคนให้ส่วนผสมเข้ากันดี แช่ทิ้งไว้ สิบห้า นาทีค่ะครบ สิบห้า นาทีนะคะ เปิดไฟค่ะ ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ คนจนวุ้นละลายนะคะ จนรู้สึกว่านะคะ ก้นกระทะเริ่มเดือดปุดๆเบาๆแล้วค่ะ ก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย ตามด้วยเกลือ กลิ่นดอกมะลิค่ะ เพิ่มความหอมให้กับตัวขนมนะคะ เวลาทานจะได้มีกลิ่นหอมที่เป็นดอกไม้ค่ะ ก้านจะคนไปทางเดียวกันนะคะ เพื่อขนมจะได้ไม่คืนตัว แนะนำให้ใช้ไฟกลางค่อนข้างอ่อนนะคะ พอเดือดเบาๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ จากนั้นนะคะก็ตักแบ่งใส่ถ้วยค่ะ เตรียมผสมสี วันนี้ก้านจะทำสี่สีด้วยกันนะคะเสร็จแล้วก็ทำการผสมสีได้เลยค่ะ ใครมี dropper นะคะ ก็สามารถใช้ได้เลยนะคะ แต่ก้างจะใช้วิธีง่ายๆค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ลงมือคนให้ส่วนผสมเข้ากัน สีแดงค่ะ อันนี้ก็เป็นสีชมพูสีสวยมากเลยนะคะ อ่า ตอนนี้น้ำที่ก้างเตรียมไว้นะคะ ก็เดือดดีแล้วนะคะ ก้างก็จะนำมาแช่วุ้นเพื่อไม่ให้วุ้นเซ็ตตัวค่ะ เทใส่ลงไปเยอะๆเลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ได้เวลาตักตัววุ้นใส่พิมพ์แล้วล่ะค่ะ ใส่ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวพอเราตักตัวขนมเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งไว้ให้เขาเซตตัวค่ะ ต่อไปนะคะ ก้านจะทำตัววุ้นใส ทำเหมือนเดิมค่ะ แช่ผงวุ้นไว้นาน สิบห้า นาที คนส่วนผสมให้ละลายเข้ากันดีค่ะ ครบ สิบห้า นาทีนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟกลาง พอวุ้นละลายดีแล้วนะคะ หรือสังเกตเห็นว่าที่ก้นกระทะนะคะ มีการเดือดเบาๆนะคะ ก็ให้ใส่น้ำตาลทรายลงไปได้เลย ลงมือคนต่อค่ะ พอวุ้นละลายดีนะคะ และเดือดอีกครั้งก็ใช้ได้แล้วค่ะ มั่นใจว่าวุ้นจะไม่เป็นเม็ดได้อย่างไรนะคะ ให้ดูตามขอบกระทะค่ะ จะไม่มีวุ้นเป็นเม็ดๆนะคะ เกาะอยู่ ตอนนี้ตัวขนมวุ้นกะทินะคะ ก็เซตตัวดีแล้ว ก็นำมาแกะออกจากพิมพ์ได้เลย วิธีแกะขนมออกจากพิมพ์ก็คือ ดึงขอบพิมพ์ออกทั้งสี่มุมนะคะ แล้วก็คว่ำพิมพ์ลง บีบพิมพ์ขนมนะคะ อย่างเบามือค่ะ จากนั้นนะคะ นำตัวขนมวุ้นกะทิที่แกะได้แล้วเนี่ย นำไปวางใส่ในพิมพ์ขนมรูปกุหลาบ วางให้อยู่ตรงกลางพิมพ์เลยนะคะ เดี๋ยวพอแกะพิมพ์ขนมออกจากพิมพ์เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เป็นขั้นตอนของการตักตัววุ้นใสแล้วล่ะค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะตักตัววุ้นใสลงไปในพิมพ์ค่ะ ใส่ให้เต็มพิมพ์เลยนะคะ พอเราทำแบบนี้จนครบแล้วนะคะ ก็รอให้ขนมวุ้นเซ็ตตัว พอขนมวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เราค่อยมาแกะขนมออกจากพิมพ์กันค่ะ ตอนนี้ขนมก็เซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ดึงขอบพิมพ์ขนมออก คว่ำพิมพ์ขนมลงค่ะ แล้วบีบพิมพ์ขนมอย่างเบามือ ก็จะได้วุ้นกุหลาบสวยๆแล้วล่ะค่ะ